โอหยางเฟยอยู่อายุ หกสิบเก้า ปี เป็นอาชญากรที่ถูกหมายหัวในจักรวรรดิฟูฉี เป็นผู้ใช้พลังห้าธาตุ เขากำลังหลบหนีการตามล่าของจักรวรรดิ เพราะเขาได้สังหารผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้นับสิบคนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ระดม สามสิบเอ็ด ดาวเทียมสอดแนมเพื่อทำการค้นหา ค้นพบที่อยู่ของเขาแล้วในขณะนี้ เขาได้อยู่ในสาธารณรัฐฟูฉี ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ในจังหวัดหมินหยาง ถ้าหากวันนายอยากจะฆ่าไอ้เจ้านี่ ให้ฉันเป็นคนทำเอง นี่มันเป็นสิ่งที่ฉันคิดไว้อยู่แล้ว เพราะว่านายคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเรา แล้วเราจะไปหามันได้ยังไงเนี่ย เราในตอนนี้อยู่ในอวกาศนะ เรื่องง่ายๆนะ เรามีผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้อยู่ ฉันสามารถส่งนายไปยังกลางเมืองของจังหวัดหมินหยาง ที่อยู่ในฟูฉีได้ นายจ้ำลงไปกลางเมืองได้โดยตรงเลย อุปกรณ์วาร์ปปกติจะถูกติดตั้งอยู่ในป้อมปราการดวงดาวก็จริง แต่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ว่ามันจะถูกติดตั้งในจักรวรรดิฟูฉีด้วย ฮึเด็กน้อย ฉันน่ะฉลาดกว่าที่แกคิดเยอะ ขอให้ฉันอธิบายหน่อยนะ เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ฉันได้ติดตั้งเครื่องจำขนาดเล็ก เอาไว้ในทุกเมืองในทุกประเทศทั่วโลก สามสิบ ปีที่แล้วเหรอ มันคงพังไปหมดแล้วมั้ง อุปกรณ์ทุกชิ้นได้รับการดูแลเป็นอย่างดี โดยหุ่นยนต์อัตโนมัติ และค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็จะถูกเก็บไว้ ในสำนักงานลับของชาติ มันเป็นโครงการอิสระ ที่ไม่มีผู้ใดเกี่ยวข้อง และจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าแทรกแซงระบบ มันเป็นการบำรุงรักษาอัตโนมัติตามคำสั่งของรัฐบาล และยังใช้เงินภาษีด้วย นั่นมันหมายความว่าคุณไปได้ทุกที่ที่คุณอยากไปสินะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่สหพันธรัฐไม่สามารถจับคุณได้ ไม่มีความจำเป็นที่เย่เฟยอยู่ต้องไปเลย เดี๋ยวฉันจะสั่งให้นักฆ่าของฉันฆ่ามันเอง ไม่ เราต้องการให้เขาไปด้วยตัวเอง ฮะ ทำไมล่ะ มันเพราะอะไร เพราะเกมแห่งชีวิตนิรันดร์น่ะ มันปรากฏขึ้นต่อสายตามนุษยชาติทั้งหมด ในเมื่ออีกฝ่ายได้สร้างราชาแห่งชีวิตนิรันดร์ขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ต้องสร้างพระเจ้าแห่งความตายขึ้นมาสู้กับมัน เนื่องจากชีวิตนิรันดร์สามารถทำให้ผู้คนตกอยู่ในความบ้าคลั่ง ฉะนั้นคงมีแต่ความหวาดกลัวในความตายเท่านั้นที่จะทำให้พวกเขาใจเย็น ฉันจะโชว์ให้ทั้งโลกได้เห็น ว่าใครก็ตามที่เข้าร่วมเกมแห่งชีวิตนิรันดร์สังหารเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จะต้องตายตามคนที่ถูกฆ่า ไม่อาจปล่อยให้มีชีวิตรอดไปได้ ดี ตอนนี้แกพูดเหมือนราชาของโลกเลยรู้ไหม เทพธิดาแห่งความยุติธรรม คุณช่วยเป็นผู้รับผิดชอบสำหรับการเชื่อมต่อเครือข่ายเครื่องจำของมิสเตอร์เหลียวด้วยนะ แล้วก็นอกจากนี้คุณช่วยมากับผมหน่อย ผมมีอะไรบางอย่างจะให้คุณทำ นายท่าน ท่านต้องการทำสิ่งใด ฉันต้องการจะสร้างหุ่นรบสำหรับเย่เฟยลี่ เพื่อปกปิดตัวตนของเขา และมีระบบการโจมตีโต้ตอบแบบเฉพาะเจาะจง หุ่นรบสำหรับฉันงั้นเหรอ นายท่านเย่เฟยลี่ ข้าต้องการจะสร้างโมเดลของร่างกายท่าน ขอท่านจงโปรดเรียกปีกของท่านออกมาด้วย เออ ได้เลย ข้อมูลของร่างกายเย่เฟยลี่ได้ถูกบันทึกเรียบร้อย ก่อตั้งโครงการสร้างเกาะรบขับเคลื่อน โดยใช้กระบวนการโครงสร้างชีวิตเป็นแกนหลัก จะเริ่มต้นการวิจัยและพัฒนาขึ้นในไม่ช้า นายท่านโปรดตั้งชื่อให้กับโปรเจกต์นี้ด้วย มันคือหุ่นรบที่ใช้โมเดลดั้งเดิมของหุ่นรบเพลิงนางฟ้าเป็นพื้นฐาน ทว่าคราวนี้มันถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเพชฌฆาตล่าสังหาร ดังนั้น codename ของมันคือเพชฌฆาต ชื่อโครงการได้ถูกจัดตั้งแล้ว ลองขอให้ใต้เท้าผู้ทรงเกียรติดำเนินการขั้นต่อไป ผลงานที่รักได้เวลาตื่นขึ้นมาแล้ว ฉันมีความรู้สึกว่าพวกเราทั้งสี่คน กำลังจะเปลี่ยนโลกใบนี้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ชุดเกราะรบนี้มันต่างจากที่ฉันคิดนิดหน่อยนะ แน่นอนว่ามันต้องแตกต่างออกไป นี่ไม่ใช่เกราะรบขับเคลื่อนที่ให้ความรู้สึกแบบดั้งเดิม แต่ว่าทำไมต้องเป็นตัวตลกล่ะ เมื่อใครก็ตามที่ได้เห็นภาพอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นมนุษย์แต่ก็ไม่ใช่มนุษย์ มันจะก่อให้เกิดความกลัวอย่างแท้จริงจากส่วนลึกในหัวใจของพวกเขา เทพธิดาแห่งความยุติธรรมเริ่มสวมใส่ได้ รับทราบ เยี่ยมเลย ฉันจะตั้งชื่อมันว่าตัวตลกนักล่าสังหาร นี่มันคือเกราะหุ่นรบที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อซ่อนตัวตนของนาย รับรองว่าจะไม่มีใครค้นพบว่าจริงๆแล้วนายคือใคร ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันขอสัญญา ว่าสักวันหนึ่งนายจะได้ใช้ชีวิตอย่างคนปกติภายใต้พระอาทิตย์ ฉันจะจำคำสัญญานี้ไว้ เกราะรบนี้มีระบบอาวุธติดตั้งอยู่ และมันยังสามารถสั่งการสองป้อมปราการดวงดาว และกองเรือพิฆาตได้ คุณสามารถสั่งการป้อมปราการดวงดาวและกองเรือรบพิฆาตเพียงแค่ใช้คำสั่งเสียง ฉันสามารถเริ่มสงครามได้ด้วยตัวของฉันเองเลยสินะ ด้วยตัวของนายคนเดียว นายสามารถเริ่มสงครามที่ทำลายไปครึ่งโลกได้ แต่ว่าเทพธิดาแห่งความยุติธรรม เธอสามารถตัดสินใจด้วยตัวเอง ที่จะไม่ทำตามคำสั่งของนาย หวังว่านายคงไม่ตั้งใจที่จะทำลายโลกนี้นะ ด้วยชุดเกราะอันนี้จริงๆแล้วฉันก็คิดอยู่นะ ฉันเชื่อในตัวนายว่านายจะไม่ทำแบบนั้นหรอก เดี๋ยวนายก็จะรู้เองว่าการติดตามฉัน มันน่าสนใจกว่าการทำลายโลกไปไหนๆนี่อุปกรณ์วาร์ปพร้อมแล้ว พวกนายวาร์ปไปจักรวรรดิฟูชีได้เลย เวลามาถึงแล้วสินะ ข้าโอหยางเฟยอยู่ซะ สร้างความหวาดกลัวให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ แน่นอน นั่นมันเป็นเรื่องที่ฉันถนัดเลย ณ จักรวรรดิฟูฉี เฮ้ย นี่มันเป็นลางร้ายสุดๆไปเลย สัตว์ประหลาดทะเล เกิดขึ้นจากการกลายพันธุ์ของยีน ในระหว่างที่มนุษย์กินคน เกิดขึ้นจากไวรัส แต่ว่าไอ้เกมแห่งความเป็นอมตะนี่ มันเหนือกว่าความเข้าใจของมนุษย์ไปแล้ว ไม่มีทางที่วิทยาศาสตร์จะสามารถอธิบายเกมนี้ได้เลย โดยภัยพิบัติวันสิ้นโลกที่เข้าใกล้พวกเราในทุกขณะ พวกเรามีโอกาสน้อยมากที่จะมีชีวิตรอด ฮึ เพราะเหตุนี้ เราจึงต้องเสี่ยงเข้าร่วมเกมแห่งความเป็นอมตะยังไงล่ะ ใช่จริงด้วย พรุ่งนี้ข้าจะลองพนันเข้าร่วมเกมแห่งความเป็นอมตะดู สักวันจะต้องมีผู้ครองโลกใบนี้ และข้าจะเป็นคนผู้นั้นเอง ฮะ เออ แก แกเป็นใคร ฉันคือคนที่จะมาฆ่าแกยังไงล่ะ เรียกฉันว่าตัวตลกนักฆ่า มีคนมากมายที่ต้องการจะฆ่าฉัน และจุดจบของมันก็ไม่ดีสักคน โห ยิ่งพูด ฉันก็ยิ่งอยากลอง ฮึ แกไม่มีปัญญาหรอก ตายซะเถอะ อีหน้าโง่ ฮะ อะไรกัน ต่อแต่นี้เป็นต้นไป มนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ จะต้องรู้จักความน่ากลัวของฉัน ณ ป้อมปราการดวงดาว เทพธิดาแห่งความยุติธรรม คุณพร้อมที่จะถ่ายทอดสดนี้แล้วใช่ไหม ใช่ นี่มันแชมป์ในเกมแห่งความเป็นอมตะ โอหยางเฟยอยู่นี่นะ ไอ้เจ้าตัวตลกนั่นมันจะฆ่าเขางั้นเหรอ ฉันคือเพชฌฆาต ฉันคือความกลัวของพวกนาย เรียกฉันว่าตัวตลกนักฆ่า ฮึ เรามาเริ่มกันเลยเถอะ โอหยางเฟยอยู่ ฆาตกร สังหารผู้บริสุทธิ์นับพันในเกมแห่งความเป็นอมตะ โทษของเจ้าคือความตาย ฮะ ฉันเป็นอมตะ แกฆ่าฉันไม่ได้หรอก ตุ่ม ถ้าหากว่าแกเป็นอมตะ ถ้างั้นฉันก็จะเป็นเพชฌฆาต ฮะ ไม่ ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลย เออ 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 ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี โปรดจงจำใส่กะโหลกของพวกเจ้าไว้ มีจุดจบเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ที่รอผู้ที่เข้าร่วมเกมแห่งความเป็นอมตะอยู่ นั่นก็คือ ความตายยังไงล่ะ ณ จักรวรรดิเซนโอลันกา องค์ราชา ข้าขอรายงาน ข้าไม่อาจค้นพบร่องรอย การแทรกแซงที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ได้เลย สถานการณ์แบบนี้มันเป็นแบบเดียวกันกับประเทศอื่น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดมาจากฝีมือมนุษย์จริงๆงั้นเหรอ ไม่มีใครจะสามารถควบคุมสมองควอนตัมของคนทั้งโลกได้ในเวลาเดียวกันหรอกครับ ทั้งจักรวรรดิฟูฉีและสาธารณรัฐก็ไม่อาจตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังนี้ได้ แล้วเกมแห่งความเป็นอมตะล่ะ เป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนว่าจะไม่มีร่องรอยเลยครับ แชมป์ในเกมได้ถูกสังหารด้วยตัวตลกนักล่า โดยใช้วิธีการที่เราไม่อาจรู้ได้ และไม่มีใครตามหาร่องรอยของเขาได้เลย ถ้าอย่างนั้นเทคนิคเลือกสรรที่พวกเราใช้ยากระตุ้นให้ตื่นขึ้น จะพอมีบางเทคนิคที่ใช้ค้นหาตัวมันได้ไหม เออ เรายังพอที่จะหาเบาะแสได้ แต่ก็เพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้น ถ้างั้นเจ้าก็จงตรวจสอบต่อไป ขอรับ นี่มันจะเร็วเกินไปแล้วนะ แม้แต่โลกใบนี้ก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ฮะแชมเปี้ยนโอหยางเฟยอยู่ถูกฆ่าตัวตลกนักฆ่ามันน่ากลัวมากทันทีที่นายได้รับความเป็นอมตะนายก็จะถูกฆ่าแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่จะเข้าร่วมเกมเล่า เยี่ยมนี่แหละคือ reaction ที่ฉันต้องการ เกมแห่งความเป็นอมตะได้จุดไฟแห่งความโลภในจิตใจมนุษย์ ในขณะเดียวกันตัวตลกนักฆ่าก็ได้ทำลายมัน นี่มันดูเยี่ยมไปเลย นี่มันคือวัสดุที่อยู่เหนือความรู้ของเราในตอนนี้ ฉันอยากจะลองหาข้อมูลเกี่ยวกับมัน ฉันเข้าใจในสิ่งที่เธอจะสื่อนะรับมันไปสิ นายท่านในการที่จะทำแผนการนี้ให้สำเร็จ ตัวฉันได้ละเมิดกฎหลักทั้งสิบห้าข้อที่มนุษย์ได้บัญญัติขึ้นมาไปเสียแล้ว แต่ว่าเธอก็สามารถช่วยชีวิตคนได้นับไม่ถ้วน บางครั้งกฎมันก็จะต้องมีการยืดหยุ่นกันบ้างท่านเชื่อว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องใช่หรือไม่ ถูกต้องสิ บางครั้งถึงแม้การพูดคุยใช้เหตุผลจะเป็นสิ่งที่ดีแต่ในบางครั้งการต่อสู้ด้วยการใช้อาวุธก็เป็นเพียงทางออกเดียว ฉันเข้าใจแล้ว ฉันสับสนจริงๆเลยทำไมเธอถึงพูดคุยเหมือนมนุษย์เลยล่ะ เป็นไงบ้างประสบการณ์ครั้งแรกในการสวมชุดเกราะรบ ความเร็วในการบินของฉันสูงขึ้นมากแต่ก็ยังมีหลายฟังก์ชันที่ฉันยังไม่ได้ทดลองแต่ว่ากระบวนท่านั้นฉันไม่เคยเห็นนายใช้มันมาก่อนเลย นี่มันเป็น skill ของผีดิบ ที่ฉันจะสามารถใช้ได้หลังจากที่วิวัฒนาการตอนแรกฉันคิดแค่จะตัดหัวมันเฉยๆแต่ว่าพอคิดอีกทีการใช้ skill นี้มันน่ากลัวกว่ากันเยอะ เป็นการตัดสินใจที่ดี แม้ว่าฉันจะไม่ได้กระหายเลือดเหมือนนายแต่ฉันจะต้องขอร้องให้กูชินซาน ทำชุดเกราะรบให้ฉันอีกอันด้วยให้ได้ เกมแห่งความเป็นอมตะรอบที่สองเริ่มต้น มนุษย์แห่งโลกใบนี้เอ๋ยวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึงพวกเจ้าภัยพิบัติได้กระจายตัวไปอยู่ทั่วโลก ชะตากรรมของเจ้าไม่ต่างไปจากมดตัวน้อยในคลื่นยักษ์ ช่างเล็กจ่อยและไม่สามารถควบคุมอะไรได้ เจ้าอยากจะเปลี่ยนชะตากรรมของพวกเจ้าหรือไม่ ดิ้นรนต่อสู้กับโชคชะตา ก้าวไปข้างหน้าในเส้นทางที่เต็มไปด้วยเลือด มีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด หากว่าเจ้าต้องการที่จะเป็นอมตะ เช่นนั้นก็จงท้าทายผู้อื่น เมื่อใดก็ตามที่เจ้าทำสำเร็จ เจ้าก็จะมีชีวิตอยู่ตลอดกาล การท้าทายครั้งที่สองตอนนี้ กำลังรอให้พวกเจ้าลงทะเบียนอยู่ เทพธิดาแห่งความยุติธรรมเผยแพร่วิดีโอล่าสุดของตัวตลกนักล่าให้ทั่วทั้งโลกดูอีกครั้งหนึ่ง ฉันเข้าใจแล้ว มีเพียงจุดจบเดียวเท่านั้นที่รอผู้ที่เข้าร่วมเกมแห่งความเป็นอมตะอยู่จุดจบนั้นคือความตาย ดูสิว่าแกจะทำยังไงในสถานการณ์แบบนี้ ดูเหมือนว่าจะมีแมลงอันน่ารังเกียจ คิดหมายขัดขวางความปรารถนาในชีวิตนิรันดร์ของมนุษย์ ไม่เราจะไม่อนุญาตให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น ในตอนนี้ข้าขอเปลี่ยนแปลงกฎเสียใหม่เกมแห่งชีวิตนิรันดร์ในครั้งนี้จะคัดเลือกเฉพาะผู้เล่นชั้นยอด พวกเจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ใช่หรือไม่ พวกเจ้าคือผู้ทรงพลังที่อยู่บนจุดสูงสุดคอยเฝ้ามองผู้คนอันต่ำต้อยบนโลกใบนี้ใช่หรือไม่ หากว่าเจ้าเป็นสิ่งนั้นก็เข้าร่วมเกมในวันนี้ซะตัวตลกมันก็เป็นได้แค่ตัวตลก ถ้าหากจะมาเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งที่เป็นอมตะจริงๆแล้วก็มันก็ทำได้แค่ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวเท่านั้น ความเป็นอมตะ ควรจะเป็นของผู้ที่แข็งแกร่ง เดี๋ยวนะการที่มันเปลี่ยนกฎในระหว่างเกมแห่งความเป็นอมตะเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยพวกมันเปลี่ยนเงื่อนไขมีเพียงผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้เท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมได้โดยการคัดเลือกแบบนี้ พวกที่ถูกเลือกส่วนมากก็จะเป็นพวกที่ใช้ความรุนแรงและบ้าคลั่งเป็นแน่ ดูเหมือนว่าในครั้งนี้มันกำลังพยายามที่จะคิดบัญชีกับเรานะ เหล่านักรบผู้ที่ต้องการจะเป็นอมตะได้เลือกแล้ว ผู้เข้าร่วม เจ็ดพันหกร้อยสามสิบสี่ คน ดูเหมือนว่าเหล่ามืออาชีพที่แข็งแกร่งจะสนใจเกมแห่งชีวิตนิรันดร์ของเราไม่น้อย การท้าทายของผู้แข็งแกร่งเริ่มต้นณบัดนี้ กลุ่มผู้ที่เข้ามาท้าทายพวกมันทุกคนนั้นแข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะไอ้เจ้าแฝดนั่น วิชาการต่อสู้ของมันเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปเกือบจะเทียบได้เท่ากับเทพนักสู้ ความแข็งแกร่งของนายในตอนนี้ ก็พอๆกับแฝดนี้ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่พวกมันชนะ เกมจะต้องทำให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้แน่นอน อีกนานแค่ไหนกว่านายจะวิวัฒนาการอีกครั้ง ตอนนี้ฉันได้สังหารผีดิบแห่งโรคระบาดแล้วก็โอหยางเฟยหยูไปแล้ว ฉันเดาว่า หากได้สังหารสิ่งมีชีวิตที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับผีดิบแห่งโรคระบาดอีกครั้งฉันก็จะวิวัฒนาการ เทพธิดาแห่งความยุติธรรมตามหาผีดิบที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ที ตกลง เริ่มทำการแยกแยะข้อมูลในตอนนี้ ผีดิบระดับสูง ดียังไงซะพวกเราก็จะฆ่ามันอยู่แล้ว